กูเล่าก้าวว่ามึงตีเมียก็บักลับไปเด้ง เออไล่วันแหละมาโรงพยาบาลเรียวันแหละเมีย ตีก็บักตะแกงเจนจีเด้ง วักแมโคอาโตย ตีก็บักแมโคเออ กูไม่ได้มาบ้านคืนเที่ยวนี่กูไปเที่ยว เมาลืม กูกำลังทำงานกับแม่โกแล้วมาด่า น้าไม่วันไม่ยึดกำเดียวไม่จำกำเดียวเลยมันด่าตั้งอยู่กูเวียงเบาๆรับประจำวันไอ้จลังกะ ใจดำแรงไอ้คนเราที่ดีหรือจัวมันไม่ได้อยู่ที่เล่าจึงว่าแดกน้ำเปล่ากะจัวกะเลวได้เด้งเออ กากูโลแหละ แต่ว่ากูไปตรวจแล้วเด้งเออ เออ ไม่เจอ ไม่เจอเจือ ไม่เจอหม้อ อ๋อ ไม่เจอหม้อแล้วมันเป็นไม้แล้วก็ไอ้ปะนั้นไอ้ไอ้กับรูปยาหมากนี่กูไม่จะติด เออแต่เมียรู้ติดแล้ว เมียมึงไปตรวจแล้วเออ ตรวจที่บ้านนู้นไปเจอมาจาก ลูกหม้อหน่อยเจตรวจ เอาน้ำลายใจอันเจอมาที่อาหารแล้วไม่ติดจักอันนึงเจอแต่ได้ก็ไม่ตั้งแก่ปั้น เออเอาน้ำลายแย่งก็ไปยอดก็ไปไม่ติดขีดเดียวตั้งเป้บอกไปโรงพยาบาลจ้องขีด กูบอกที่นี่ว่าอย่าไปโรงพยาบาล กันมึงไปโรงพยาบาลเลยรับรอง ติดเป้นี่ แล้วใจก็ติดเป้เด้งฮัลโหล แต่ว่ากูกับเมียก็อยู่แห่งเดียวแต่ว่าเมียติดกูไม่ติดนั่นเอง เอามึงกินเหล้าไหมอ๋อกูกินทุกวันเย็น กวด เหล้าเก้าวันเย็นเย็นสองสามเป๊ก กล้าได้สิทุกวันไม่ตายกับโควิดแมนเออไม่ตายกับโควิดแมนแต่อาจจะตายกับตับแกง <laughs> ไอ้นั่นกูไม่รู้จริงนอนจริงนอนจริงเบื่อเด้งนอนจริง กูเราก้าวมึง จำมาเมียไล่ที่แล้ว อ่าจ้องจ้าบน <coughs> อ่าวันก่อนเรื่องแกงส้มตีน ปันเพื่อเด้งแกงส้ม กูตามมาแกงร้อยเมียว่าแกงส้ม แต่กูตามมาในส้มมากูเห็นยังไงปลาลัง เอาละแกงส้มแล้วใจต้องเห็นส้มเอาแต่ว่าแกงส้ม แต่ไม่มีส้ม มันไม่จำเป็นต้องมีและเพื่อนแกงส้มก็คือแกงส้ม แล้วกูกูเห็นยังแต่ปลาว่าไม่เห็นส้ม ให้เจ๊แปลกแปลกไอ้เด็กป้าป้าป้าลุงโน่นนู่น ไปเลย แม่พี่ก้าวมามามาเลยแม่เร็ว ปั่นปลื้อเรา ไปได้เด็กมึงไปแล้วเมียแต่ว่ามึงอย่าเดี๋ยวเจ็ดเมียละเดี๋ยวกูไปตามหม้อปลาให้ เครียดกูอยากตายกูเครียดกูอยากตายกูเครียดกูอยากตาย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 ปกแปดปกเก้าก็ไม่เคยเข้ากูเลยแม้จะเป็นเมินปกแปดปกเก้าก็ไม่เข้าเล่นแข่งก็ไม่เข้าเล่นเกาเกะกัดกัดแขนเล่นอะไรก็แพ้กูอยากตาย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 กูอยากตาย ตายกูอยากตายกูอยากตายเล่นอะไรก็แพ้เล่นอะไรก็แพ้เล่นอะไรก็แพ้ไม่เจอวันของกูห้าวันมาแล้วกูไม่วันหนาเลยกูแพ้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 กูอยากตาย แม่แม่พอมาแล้วไม่อยากตาย ปันปลื้อก็ ไม่อยากดูแล้วไม่อยากดูแล้วไม่อยากดูแล้วเลี้ยงน้องจ้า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 อยากตาย ปากกาปากกาปากกาไม่มีแล้ว โอ้ พี่ไปเก้าตกลง โอ้พี่กายจริงไอ้เด็กรับไปแล้วกูพาหมอปลามาแล้ว ไอ้หมอปลาทำพี่ เออมึงอยู่เนี่ย รับไปได้ไอ้จง ตาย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 เป็นตัวเป็นดาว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  ใจเย็นเย็นที่ เชิญกับหมอปลาเชิญหมอปลาเชิญเชิญ ให้หมอปลาจะ ว้า หมอปลาตัวจริงเรื่องจริงเลยไอ้นุ้ย โอ้ยผมแย่ผมแย่ผมแย่ นี่เมียคุณนะกับเมียผม มีทั้งผีเก่าแก่ผีปกเด้งผีปกเก้าไม่มีผี ผีดำมีผีมีผีอา มีทุกผีแต่ว่ามันเหม็น มันเหม็นเหลือเกินอ่ะคุณทำความสะอาดบ้านก่อนแล้วผมก็มาใหม่ ดูลูกว่า พี่มีจริงใหญ่แดงหม้อปลาอ้วกไปไหนเลยเดียว เอ้าไม่เจ็ดแม่มันจริงกู เมื่อกี้เมียกูเต็มมาแล้ว หนักเลย